เทปุ๊บก็เจอเลยถังแรกเลย
เจอเลยครับ ยังเทไม่หมดเลยครับ
ยังไม่หมดเลยยังครึ่ง
เนี่ยครับ
อ๋อที่แรกมาคือห่อนี้
จับคือห่อห่อตัวนี้มาไอ้คือนี่วันนี้ห่อเด็กแล้วก็ห่อผ้านี้ชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่ตรงนี้มา
อ๋อ
สามอย่างหนึ่งหนึ่งไอ้ตัวนี้อยู่นอก
นอกสุดแล้วกลาง
นี่ ครับนี่อยู่กลางแล้วก็นี่ห่อเด็กแล้วก็ผมตีออกมาครับ
เออ
มันคือมันเป็นเลือดครับ
อ๋อ
เหมือนกับเลือดเลยแล้วทีนี้ก็สงสัยก็อยากจะดูว่ามันเป็นอะไร
อ๋อตอนที่เราเทจากถังขยะ
ก็คือเทเทขยะมานะก็พอ พอจะคัดคัดของอะคัด
อ่า
พวกขวดก็อะไรเนี่ยใช่ไหมพอเห็นอันนี้มันเป็นเลือดก็บอกว่าเป็นเลือดเลยนี่
ก็เลยเปิดออกดู
ก็บอกว่า ก็เลยแกะดูครับ
อ๋อ
คือมันลักษณะที่ว่าคือไม่เคยเจอลักษณะเนี้ยครับของอย่างนี้ใช่ไหมก็เห็นเป็นนั่นก็เลยอยากเทพอเทปุ๊บก็เห็นเป็นเด็กอ๋อ
อ๋อ
อยู่แถวนี้นะครับ นี่ครับ นี่นี่เนี่ย
เอามาให้มาดูเลย
ไหน
น้องนุ่งมีเมตตาเขาหน่อย
เฮ้ย แปดริ้ว
ไปทำไม
เป็นงานศพนะ
อ๋อ
เราเป็นนักเพลง
พออยู่ผ้านี้เสร็จอ่ะผ้านี้ก็ห่ออยู่แล้วสองผ้านี้อยู่ในถุงถุงแดงๆคนเทก็คือคนนี้ลุงลุงไหนถังไหนที่เทถังไหน
ทั้งทั้งทั้งนี้ครับ
ถังนี้ใช่ไหม
ทั้งนี้ครับ
ไม่น่าหรอกพวกกันนะบริการ เออเอานี่
แต่ในซอยนี้มีแต่พม่า
อืมรู้ดูว่าถุงก็รู้แล้วว่าถุงมาม่า
สองปืนเนี่ยครับอ๋อ
ไม่ไม่เอาไหนไหนยกยกถุงนั้นหน่อย
เนี่ยครับ
อ่ายกถุงแดงหน่อยอ่า
เนี่ยครับ
เอาวางไว้ลุง อ๋อลุงเห็นมันแดงๆอย่างนี้ลุงเลยว่าคิดว่าเป็นอะไร
ใช่ แต่ตอนถ้าถ้าเป็นแมวอะไรครับ ครับ เยี่ยมมันดีครับ นี่ก็ยังไม่ดูเลยว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายด้วยครับ
อ่า ประมาณกี่เดือนอ่ะ
อุ้ยนี้
ก้อนเนี่ย
โคตรแล้วพี่
อันนั้นที่ก้อนๆนั่นคือรกเหรอ
อันนี้รถเขายังไม่ได้ตัดเขาไม่ได้ตัดคดีนี่
โอ้ยผู้ชายด้วย
น่าจะหลายเดือนแล้วห้าหกเดือนน่าจะเลยแล้วเนี่ย
น่าจะอยู่ประมาณห้าหกเดือนเนี่ย
ฮะ
ห้าหกเดือนได้ไหม
น่าจะฝ่าตัวใหญ่แล้วว่ะ กระโหลกมีกระโหลกอะนะ โอ้ถ่ายชื่อแล้วพี่
มีห้องเช่า
นะ
แถวนี้แถวนี้เออน่าน่าจะมันมีห้องเช่าอยู่
ต่างด้าว
เดี๋ยวดูกล้องก่อนเราค่อยว่ากัน
คือ ผมเห็นคือตอนเทมาก็ห่อผ้าแล้วทีนี้พอคำดูมันจะนิ่มครับพอนิ่มนิ่มอะไรเห็นเป็นเลือดแล้วก็เลยสงสัยว่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยเทดูครับ
แล้วก็แจ้งตำรวจ
ก็ให้คนขับครับ คนขับแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไปเลยครับ
เจอบ่อยไหมแบบเนี้ย
ไม่เคยเจอครับเนี่ยครั้งแรกเลยครับ
ผมเจอครั้งแรกนะ
ครับ เฮ้ยคิดมึงเอา ถุงมือเลย ใครใครคนที่แรกนี่ของมึงอยู่นี่เนี่ย